รถ isuzu TFR เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ รถ isuzu TFR มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นค่ะ ตอนนี้เปิดแอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ ค่าเกจด้านโลไม่ลง เดี๋ยวจัดการถอดอะไหล่ออกมาเช็ครั่วล้างระบบค่ะ เปลี่ยนตัวคอมแอร์ใหม่ รถผ่านการใช้งาน ห้าศูนย์เก้าเจ็ด แปดสาม หรือ ห้าแสนเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรค่ะ เซตอะไหล่เก่าและอะไหล่ใหม่ที่จัดลงให้รถ isuzu TFR คันนี้ค่ะ มีในส่วนของคอมแอร์นะคะ ที่คอมลูกนี้ไม่สามารถสร้างความเย็นได้ก็คือค่าคอมหลวม นี่ก็จะเป็นไดเออร์ลูกเก่าของลูกค้าค่ะ ดูสภาพน้ำมันที่ไหลออกมาจากไดเออร์ดำมากๆ นี่ก็จะเป็นตัว Expansion Valve เก่าที่ถอดออกมา ในส่วนของด้านนี้ก็จะเป็นเซตอะไหล่ใหม่ที่จะเปลี่ยนให้ค่ะ ก็เป็นตัวคอมแอร์ใหม่ ใช้อะไหล่มาตรฐาน Sundent เปลี่ยนตัว Expansion Valve ใหม่ ตัวนี้ก็จะแนะนำเปลี่ยนหก หกหมื่นโลค่ะ คันนี้ก็จัดลงแผงใหม่ให้ก็จะเป็นแผงแบบรุ่นใหม่นะคะ แบบรุ่นลามิเนตพร้อมกับตัวไดเออร์ ตัวไดเออร์ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุก สามหมื่น โลค่ะ และคันนี้ก็จะมีล้างระบบภายในตู้แอร์ ในส่วนของชุดสายน้ำยาแอร์จัดการเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่เก่าและเซตอะไหล่ใหม่ของรถ isuzu TFR ค่ะ ทางจัดการล้างระบบภายในตู้แอร์ดูสภาพที่ออกมา มากค่ะ สภาพนะคะดำมากๆเลยค่ะ จัดการล้างจนใสสะอาดค่ะ ล้างระบบภายในตู้แอร์ค่ะ ล้างรอบที่สองออกมาสภาพตู้แอร์ก็ยังดำอยู่ค่ะ ล้างระบบภายในตู้ไปเรื่อยๆนะคะ สีน้ำก็เริ่มดีขึ้นมาค่ะ ช่างจัดการเป่าฝุ่นทำความสะอาดแผงหม้อน้ำให้ ฝุ่นอุดตันค่อนข้างเยอะค่ะ ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดแผงหม้อน้ำให้ค่ะ สภาพน้ำที่ไหลออกมานะคะ มีแต่เศษฝุ่นเศษดินที่อุดตันค่ะ ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้ค่ะ นี่คือสภาพน้ำนะคะ ที่ไหลออกจากตัวแผงหม้อน้ำมา เซตอะไรใหม่ที่จัดลงให้รถ isuzu TFR คันนี้ค่ะ มีเปลี่ยนคอมแอร์ใหม่ให้หนึ่งลูกนะคะ ตัวคอมแอร์ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานซันเดนค่ะ คันนี้ก็ล้างระบบตู้แอร์ออกมาสกปรกมากๆก็คือถึงขั้นว่าดำเลยนะคะ ก็จัดการเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ได้ตัวมอเตอร์พัดลมใหม่ expansion valve ใหม่ และก็ตัวสวิตช์ thermo นะคะใหม่ คันนี้ก็มีเปลี่ยนแผงแอร์ใหม่ก็ใช้แผงแบบรุ่นใหม่ให้ค่ะ ก็ใส่เป็นลามิเนต พร้อมกับติดตั้งพัดลมเป่าแผงแอร์ด้านหน้าให้ สวิตช์ pressure แล้วก็ตัวแผงแอร์ก็จะมี dryer หนึ่งลูกค่ะ อันนี้ก็จัดการเปลี่ยนชุดสายน้ำยาแอร์ใหม่ ตัวชุดสายน้ำยาแอร์นะคะ ก็จัดการทำหัวเติม อาร์ หนึ่ง สาม ซี เอ ให้ทั้งสองด้าน ครั้งต่อไปที่มา service ก็จะได้จับหัว hopper ได้ค่ะ และ service ได้ง่าย หัวนะคะก็จะมีตัว หัวสอนเติมน้ำยาแอร์ด้านในให้ทั้งสองข้าง พร้อมกับฝาปิดทั้ง High และ Low ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ใหม่ อะไหล่มาตรฐานที่จัดลงให้รถ isuzu TFR คันนี้ค่ะ เดี๋ยวช่างจัดการเติมน้ำมันคอมให้ใหม่ค่ะ รถ isuzu TFR ช่างจัดการประกอบอะไหล่ใหม่ลงรถให้เรียบร้อยค่ะ คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนคอมแอร์ใหม่ให้หนึ่งลูก ก็เลือกใช้คอมแอร์ตรงตามสเปค พร้อมกับทำหัวเติมน้ำยาแอร์ อาร์ หนึ่ง สาม ซี เอ ทางด้าน High และด้าน Low ให้ค่ะ ในส่วนของชุดสายน้ำยาแอร์จัดการเปลี่ยนใหม่ให้ทุกเส้นค่ะ ตัวนี้ก็จากคอมเข้าแผง เส้นอีกเส้นก็จากคอมไปตู้แอร์ จะไล่ไปแบบนี้ ตัวสายน้ำยาแอร์ช่างจัดการเก็บรายละเอียด เอาเหล็กรัดสายน้ำยาแอร์นะคะ มารัดให้เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้ก็จัดการพัน นิ่มให้เพื่อที่จะไม่ได้ชนกับตัวด้านหลังค่ะ ติดด้านหลังก็ไล่สายมา สายน้ำยาแอร์ใหม่นะคะ ก็เลือกใช้ของ B-Stone อาร์ หนึ่ง สาม ซี เอ เก็บสายให้ละเอียดเรียบร้อยค่ะ สายเข้าตู้นะคะ ตัวช่องด้านนอกก็จัดการปิดช่องให้มิดชิดค่ะ เพื่อที่อากาศภายนอกหรือว่ากลิ่นด้านนอกก็จะเข้าในรถไม่ได้
ไง โอ้น้ำตาทำไมลงมาด้วย
ก็สายที่ออกจากตู้นะคะ ก็ไล่มาค่ะ เส้นนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่ก็จัดการเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยค่ะ จุดด้านนี้ก็จัดการปิดช่องลมนะคะ หรือว่าช่องอากาศเข้าในรถให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อที่ไม่ให้กลิ่นเข้าในรถได้ ตัวสายน้ำยาก็เดินมาแบบนี้ค่ะ ด้านนี้ก็จัดการใส่ท่อนิ่มให้ค่ะ ตัวสายที่จากตู้แอร์นะคะ มาก็ จะมาเข้าตรงไดเออร์ให้ค่ะ ข้อต่อของไดเออร์ก็จัดการเปลี่ยนลูกยาง O-ring นะคะ ข้อต่อให้ใหม่หมด นี่ก็จากแผงมาที่ไดเออร์ พร้อมกับสวิตช์ pressure สี่ขาค่ะ ที่สั่งงานพัดลมก็สั่งงานคอมแอร์ ตัวสายที่จากคอมนะคะ ก็เดินมาเข้าแผงด้านนี้ค่ะ ในส่วนของแผงแอร์ด้านหน้าช่างก็จัดการเก็บรายละเอียดติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ ก็จะเป็นแผงแบบ แผงแบบลามิเนตแบบรุ่นใหม่ค่ะ พร้อมกับใส่พัดลมให้หนึ่งตัว ช่างจัดการ ทำขายึดแผงแอร์ให้แน่นหนาค่ะ ในส่วนของขาแผงด้านล่าง ในส่วนของพัดลมก็จัดการทำขายึดให้เรียบร้อย พร้อมกับตัว สายไฟของพัดลมนะคะ จัดการเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยค่ะ ก็ใส่ กระดูกงูสายรัดเก็บให้เรียบร้อยค่ะ สายไฟพัดลมนะคะ ก็จะต่อรัดมาจุดนี้ ก็ต่อไล่มานะคะ ก็เอาตัว รีเลย์มาไว้ตรงนี้ค่ะ ในส่วนของภายในรถช่างจัดการประกอบตู้แอร์ใหม่ลงรถเรียบร้อยค่ะ ท่อลมต่างๆก็ต่อเข้ากับช่องลมให้เรียบร้อย ในส่วนของสายน้ำยาแอร์ก็จัดการเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยค่ะ ด้านในนะคะ ท่อที่เป็นความเย็นก็ใส่ท่อนิ่มให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวหลังจากเติมน้ำยาแอร์ได้ความเย็นก็เดี๋ยวช่างจะได้เก็บรายละเอียดขั้นตอนต่อไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ รถ isuzu TFR ก็ภายในรถปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่สุด สปีดพัดลมอยู่ที่หนึ่ง เดี๋ยวเราลองมา test speed พัดลมค่ะ ว่าเสียงการทำงานภายในรถ เงียบไหมนะคะ เปิด speed พัดลมที่สุด เสียงการทำงานของพัดลมตู้แอร์เงียบค่ะ ลงมาที่ speed สอง speed หนึ่ง เสียงการทำงานหรือว่ามอเตอร์พัดลม blower ของตู้แอร์ทำงานเงียบค่ะ เราเปิดไว้ประมาณนี้เดี๋ยวออกไปดูค่าการทำงานและความเย็นที่ได้ค่ะ อุณหภูมิภายในรถได้อยู่ที่ แปด องศา อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ สามสิบ องศาค่ะ ลงมาที่ เจ็ด องศา ค่าด้านโลอยู่ที่ สามสิบ ไฮอยู่ที่ ประมาณ สองร้อยยี่สิบ ค่ะ ถือว่าความร้อนแอร์ไม่สูงอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ อุณหภูมิภายในรถลงมาได้ที่ หก องศาค่ะ ลงมาได้ที่ ห้า องศา เสียงการทำงานของคอมแอร์เงียบค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเทสพัดลมด้านหน้าค่ะ พัดลมด้านหน้าทำงานปกติค่ะ เสียงการทำงานของพัดลมด้านหน้าก็จะเงียบ พัดลมตัวนี้นะคะ ก็จะทำงานเวลาที่รถจอดติดไฟแดงความร้อนสูง เวลาวันอากาศที่ร้อนๆค่ะ ถ้าวันไหนที่ฝนตกรถวิ่ง พัดลมตัวนี้ก็จะไม่ทำงานค่ะ พัดลมหยุด ถ้าค่าความร้อนนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติหรือว่าลงมาต่ำกว่าที่ สองร้อย พัดลมด้านหน้าก็จะหยุดทำงานค่ะ ค่าความร้อนขึ้นที่ สองร้อยยี่สิบห้า นะคะ พัดลมด้านหน้าสั่งงานทันทีค่ะ ตอนนี้ปิดฝากระโปรงรถค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเร่งเครื่อง เร่งเครื่องค่ะ เร่งเครื่องค่ะ ความร้อนก็อยู่ที่สองร้อยค่ะ อุณหภูมิภายในรถได้อยู่ที่สามองศา ลงมาที่สององศา ลงมาที่หนึ่งองศาค่ะ
พี่พี่พี่ฟังเสียงการทำงานใกล้ๆเลย ตอนนี้กำลังติดเครื่องเติมน้ำยาเลยพี่ เข้ามาได้เลยครับ
ที่ตัวคอมแอร์ทำงานตลอดไม่ตัดนะคะ ก็คือตัว thermo ตัวนี้นะคะ ที่เสียและเสื่อมสภาพ นี่ก็จะเป็นของลูกค้าค่ะ เดี๋ยวถอดออกมาและจัดการเปลี่ยนตัวใหม่ให้ค่ะ จัดการเปลี่ยนหางเทอร์โมตัวใหม่ให้เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราปิดแอร์อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะเปิดเทอร์โมไปสักประมาณบ่ายสาม แอร์ก็จะมีไฟออกมาแบบนี้ค่ะ
ลองดู ตัดแล้ว
ก็ปรับมาที่ประมาณนี้ แอร์ตัดอยู่ที่ สิบห้า องศาค่ะ
อืม สี่
ลงมาที่ สิบสี่
ลงที่สิบเจ็ด
ของทำงานที่ สิบเจ็ด องศาค่ะ เดี๋ยวเราจะลองปรับสุดดูค่ะ
เอาเอาสักหกไม่แก่เฮ้ยเอาสักหกไม่ เอ
ตัด
เหลือสิบสอง ลองลอง ลองเร่ง ห้า อันนี้เร่งสุดละอ่ะ
ตอนนี้ปรับสุดค่ะ ปรับสุดนะคะ แอร์ตัดอยู่ที่ สิบ องศา
แปด
ตัดที่ แปด องศา แอร์ทำงาน เสร็จเรียบร้อยค่ะ รถ isuzu TFR เดินเบาเปิดฝากระโปรงรถจอดอยู่กลางแดด ค่าด้านโลอยู่ที่ สามสิบ ไฮอยู่ที่ สองร้อย ถือว่าระบบความร้อนแอร์ไม่สูงอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ อุณหภูมิภายในรถ ก็ตอนนี้นะคะ ปรับเทอร์โมภายในรถอยู่ที่ประมาณกึ่งกลาง อุณหภูมิภายในรถก็ได้อยู่ที่ หก องศา อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ สามสิบ องศาค่ะ
แดง อืม เป็นไงวะ ลมเลย แรงลมสู้ ลม ไป
พร้อมตัดค่ะ พร้อมทำงาน พร้อมแอร์ตัดต่อปกติ เสร็จเรียบร้อยค่ะ รถ isuzu TFR ตอนนี้เดินเบาเปิดฝากระโปรงรถจอดอยู่กลางแดด คอมแอร์ตัดที่ สี่ องศา รถ isuzu TFR เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ถอยรถออกมาจอดกลางแดด เปิดฝากระโปรงรถ เดินเบา คอมแอร์ตัดที่ ห้า องศา อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ สามสิบห้า องศา พร้อมตัดนะคะ เข็มด้านโลก็จะดีดขึ้น ด้านไฮจะดีดลงค่ะ คอมทำงานที่เก้าองศา คอมทำงานก็จะเห็นว่าเข็มด้าน low ดีดลง ด้าน high จะดีดขึ้น ถ้าเดินเบาด้าน low อยู่ที่สามสิบ high อยู่ที่สองร้อย ก็ถือว่าความร้อนของระบบแอร์ไม่สูงอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติค่ะ คอมตัดค่ะ คอมทำงาน คอมแอร์ตัดต่อปกติ ภายในรถปรับ thermo อยู่ที่ศูนย์ speed พัดลมอยู่ที่สองค่ะ ความเย็นที่วัดออกจากช่องลม ลงมาที่หกองศา คอมแอร์ตัด คอมแอร์ตัดก็จะเห็นไฟสีเขียวๆ ดับ ตัดอยู่ที่ห้าองศา ตอนนี้จุดตัดอยู่ที่ห้าองศาค่ะ คอมแอร์ต่อหรือว่าคอมแอร์ทำงาน ที่เก้าองศาค่ะ ระบบน้ำทิ้งแอร์หยดลงใต้ท้องรถปกติค่ะ ช่างจัดการปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ด้าน high และด้าน low ให้ครบทั้งสองด้านค่ะ